การทำพันธสัญญากับพระเจ้า มันเป็นพิธีกรรมที่จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น ข้าขอแสดงความยินดีที่เจ้าลืมตาดูโลกนะ ข้าอยากจะทำพันธสัญญากับเจ้า ตั้งแต่ผมได้ลืมตาดูโลก ผมก็ได้เข้าร่วมในพิธีกรรมที่สำคัญมากๆ นั่นคือการทำพันธสัญญากับเทพที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ผมก็เลยได้รับพลังอันยิ่งใหญ่มา และเจ้าจะมีอนาคตที่รุ่งโรจน์อย่างแน่นอน ที่เหลือขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว นั่นคือตอนที่ผมได้ทำพันธสัญญากับเทพระดับล่าง ถึงจะยังไม่เข้าใจอะไรมากนัก แต่ทุกอย่างจะดูเหมือนปกติเรียบร้อยดี ผมใช้ชีวิตในวัยเด็กของผมส่วนใหญ่ในการฝึกควบคุมพลังที่ผมมี อนาคตที่รุ่งโรจน์งั้นเหรอ แต่เพราะในตอนนั้นผมยังฝึกไม่มากพอ เฮ้ย ยูโนะ จนผู้คนพากันเรียกผมว่า คนไร้ความสามารถ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับขยะอย่างแกหรอกนะ แกมันก็ไม่ต่างอะไรจากสามัญชนที่ถือดาบและใช้เวทมนต์ได้หรอก มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ที่วิทยาลัยอัศวินเวทมนต์เฟอร์ลิส รับแกเข้ามานะ ว่าไหมฮะ ฉันก็ไม่ได้อยากมาเรียนที่นี่ซะหน่อย วิทยาลัยอัศวินเวทมนต์เฟอร์ลิส เป็นวิทยาลัยที่จะเปิดรับเฉพาะคนที่มีพรสวรรค์สูงเท่านั้นที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ได้ เฮ้ย นี่แกได้ฟังที่ฉันพูดหรือเปล่ายูโนะ ทั้งที่เราอยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในการทำไร่ไถนาในชนบทห่างไกลแท้ๆ ขอโทษทีนะมาโล ดูเหมือนว่าฉันจะโชคดีที่สอบผ่านมาได้นะ ต่อจากนี้ไปเราก็จะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันแล้วนะ เฮ้ย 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 ตั้งแต่เมื่อไหร่วะที่ลูกชายคนที่สามของอัศวินกากๆอย่างแก มาพูดจาอวดดีใส่ลูกคนรองของเขาอย่างฉันได้นะ แกควรจะพูดให้มันดีกว่านี้ไม่ใช่หรือไง งั้นเหรอ ฉันนึกว่าวิทยาลัยแห่งนี้ทุกคนจะถือว่ามีฐานะเท่ากันซะอีก เอานี่ไปกินซะ ลูกไฟของตัวประกอบ ดูเหมือนว่าแกจะยังไม่เข้าใจสินะ งั้นฉันจะบอกให้เอาบุญในฐานะที่ฉันเคยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของแกมาก่อน ที่นี่นะไม่ใช่ที่สำหรับคนที่ไม่มีทั้งพรสวรรค์หรือความสามารถ แถมยังไร้ความพยายามอย่างแกหรอกนะ ฉันโคตรมั่นใจเลยว่าแกต้องเส้นเข้ามาที่นี่ได้โดยใช้ชื่อเสียงของตระกูลแอสทาริโอของแกแน่นอน ทุกๆคน ฉันคงไม่อยากจะเรียนในห้องเดียวกับไอ้คนไร้ความสามารถอย่างหมอนี่หรอกใช่ไหม ใช่ไหมพวกเรา นี่พวกนายน่ะ ถ้าอยากจะพากเรื่องไร้สาระกันแล้วก็พากไปเถอะ แต่ช่วยหุบปากแล้วฟังเรื่องที่ฉันพูดให้ดีก่อนนะ ยูโน่น่ะเขาสอบผ่านเข้ามาโรงเรียนนี้ได้ ด้วยความสามารถของตัวเขาเองนะ เข้าใจไหม ถึงเขาจะไม่เก่งด้านการใช้ดาบหรือเวทมนต์ แต่ด้วยสติปัญญาที่เขามีมันก็สามารถชดเชยกันได้ พวกเราทุกคนก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กด้วยกันนี่ นายเองก็รู้เรื่องนี้อยู่ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อลิส สมกับเป็นคุณอลิส ผู้ที่มีความสอบเข้ามาที่นี่ได้ด้วยคะแนนอันดับหนึ่ง แล้วนายน่ะมีสิทธิ์อะไรมากที่จะมาพูดข่มคนอื่นแบบนี้ล่ะ จริงๆ ถ้าตัดสินกันด้วยคะแนนตอนที่สอบเข้ามาก็น่าจะรู้ผลง่ายๆแล้วไม่ใช่เหรอ แต่เพราะคะแนนของนายมันคาบเส้นแบบเฉียดฉิวก็เลยหาเรื่องมาแกล้งยูโนะได้ใช่ไหมล่ะ น้อย คิดว่าไงล่ะ นี่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามีลูกสาวของมาควิสแอบชอบยูโนะนะด้วยล่ะ เพราะแบบนั้นก็เลยแกล้งมาทำดีกับเขาเพื่อหวังให้ยูโนะตอบรับความรู้สึกของตัวเองไงล่ะ เสียแรงเปล่าน่ามาโล มุกแบบเก่าๆแบบนั้นใช้กับอลิสไม่ได้ผลหรอกนะ ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นใครชนะอลิสในการปะทะฝีปากได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่นายได้ยินเรื่องเมื่อกี้หรือเปล่า พวกเขาสองคนมีความสัมพันธ์แบบไหนกันน่ะ ฉันคงต้องมองเธอใหม่แล้วด้วยล่ะ แต่ยูโนะเป็นพวกไร้ความสามารถไม่ใช่เหรอ ฉันว่าฉันอยู่ให้ห่างจากสองคนนั้นดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ แต่ว่าเราดึงอลิสเข้ามาเกี่ยวด้วยแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องแล้วล่ะ ถ้าแกสอบเข้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยเวทมนต์เฟอริสไม่ได้แล้วก็ ฉันจะขับแกออกจากตระกูลแอสทาริโอ นั่นเป็นคำพูดของท่านพ่อตอนที่เขารู้ว่าเราเป็นคนไร้ความสามารถ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องที่เขาพูดขับออกจากตระกูลหรอก ยูโนะต้องทำได้แน่ พี่เชื่อในตัวของยูโนะนะ แต่ผมก็ถูกพี่สาวผลักดันให้มาสอบเข้าที่นี่จนได้ อีกอย่างเราก็ทำตามข้อตกลงของท่านพ่อให้ไว้สำเร็จแล้วด้วย ทุกคนวันนี้ฉันจะ เอาละทุกคนไปนั่งที่ตัวเองได้แล้ว เร็วสิมัวยืนรออะไรอยู่ ดูเหมือนว่าเราจะรอดตัวมาได้เนี่ย ขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อกี้ด้วยนะอลิส แล้วก็ขอบคุณเธอมากนะที่ออกหน้าแทนฉันน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเล็กน้อยน่ะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เข้ามาเรียนที่นี่ได้นะ ฉันชื่อว่าโซเรียวจะทำหน้าที่ในการดูแลพวกเธอทุกคนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอต้อนรับทุกคนที่เข้าสู่มหาวิทยาลัยนี้หลังจากที่ผ่านการสอบเข้ามาได้ ฉันหวังว่าพวกเธอจะประสบความสำเร็จนะ อาจารย์ครับ ผมคิดว่ามีใครบางคนในนี้ไม่ได้สอบเข้ามาตามปกติครับ หมายความว่ายังไงนะ ยูโนะครับ ยูโนส แอสทาริโอ ทำไมคนที่ได้ดาบและเวทมนต์ไม่ได้อย่างหมอนี่ถึงสามารถสอบเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ได้หรอครับ ยูโนแอสทาริโอ มันก็จริงที่คะแนนภาคปฏิบัติของเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะ แต่ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ก่อตั้งวิทยาลัยแห่งนี้ขึ้นมา มีเขาแค่คนเดียวที่สามารถทำคะแนนในการสอบข้อเขียนได้เต็มน่ะนะ <laughs> เรื่องมันก็มีเท่านี้แหละ เธอควรจะเอายูโนะเป็นแบบอย่างและตั้งใจเรียนให้เหมือนกับเขานะ อันดับแรกเลยฉันคงต้องสอนพวกเธอเกี่ยวกับกฎที่สำคัญที่สุดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก่อน ตอนที่ทำพันธสัญญากับเทพจะต้องระวังมากเป็นพิเศษนะ จนกว่าจะจบการศึกษาฐานะที่เกี่ยวข้องกับตระกูลจะถูกยกเลิกทั้งหมดเมื่ออยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ห้ามใช้ดาบหรือเวทมนต์นอกพื้นที่ที่จำกัดเอาไว้ให้ใช้โดยเด็ดขาด จงทำพันธสัญญากับเทพด้วยความใส่ใจ เพราะในชีวิตหนึ่งจะทำพันธสัญญากับเทพได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ฉันแน่ใจว่าพวกเธอทุกคนน่าจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว พลังของเทพที่จะถูกส่งให้กับเรามากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับเสียงของเทพองค์นั้นๆ เพราะอย่างนั้นถ้าเธอได้ทำพันธสัญญากับเทพที่มีชื่อเสียงมากก็จะได้รับพลังมากขึ้นไปด้วย ไม่ใช่เรื่องที่พูดเกินจริงเลย ถ้าจะบอกว่าโชคชะตาและอนาคตทั้งหมดของเธอจะขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับการทำพันธสัญญากับเทพองค์ไหน ชื่อของเทพองค์นั้นไม่มีปรากฏอยู่ในหนังสือหรือบันทึกเล่มไหน คุณโซเลียคะ ฉันมีคำถามค่ะ ฉันเคยได้ยินมาว่าในอดีตเคยมีกรณีที่มีคนทำพันธสัญญากับเทพหลายองค์เราสามารถทำเรื่องแบบนั้นได้ด้วยไหมคะ ใช่ เคยมีกรณีแบบนั้น แต่มันเกิดขึ้นได้ยากมาก ส่วนเรื่องการทำพันธสัญญา แทนที่จะให้ฉันอธิบายให้ฟังจากตัว พวกเขาเองน่าจะดีกว่านะ มาแล้วเว้ย เฮ้ อะไรมาเหรอ เธอคงไม่อยากเห็นมันหรอก ดูจากใบหน้าที่ดูเศร้าของอลิส มันบอกผมมาแบบนั้นน่ะ ผมใช้เวลาไม่นาน เพื่อที่จะเข้าใจว่าเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไร สวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือเทพที่ไร้ชื่อค่ะ เทพที่ไร้ชื่อ ฉันคิดว่าพวกเธอหลายคนคงจะรู้จักเธอดีอยู่แล้ว เพราะเธอเป็นเทพที่รู้จักกันได้ดีวิทยาลัยแห่งนี้ โอกาสที่จะได้ยินคำอธิบายจากปากของเทพแบบนี้ มันหายากนะ เพราะงั้นก็ตั้งใจฟังที่เธอพูดด้วยล่ะ นั่นน่ะเหรอเทพ <laughs> อย่าหัวเราะสิ พวกคุณทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าเทพไร้ชื่ออย่างฉันคืออะไร อะ รู้สิ ก็เป็นเทพอ่อนแอที่ไม่มีชื่อเป็นของตัวเองไงล่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เทพไร้ชื่ออย่างฉันจะไม่สามารถมอบพลังอะไรให้แก่พวกคุณได้เลย เพราะอย่างนั้นทุกๆคนต้องระมัดระวังอย่าให้เทพไร้ชื่อหลอกให้คำพันธสัญญาด้วยนะคะ ต่อไปฉันจะสอนเกี่ยวกับกฎที่เทพอย่างพวกเราต้องปฏิบัติตามนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเทพจะต้องปรากฏตัวออกมาทุกๆครั้งที่ถูกเรียกขานด้วยชื่อของเทพจริงๆของตนค่ะ เมื่อมีเทพมาหาครับมาขอทำพันธสัญญากับเทพคุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการทำพันธสัญญาได้โดยขานถามชื่อที่แท้จริงของเทพองค์นั้นๆค่ะ ถ้างั้นผมขอถามชื่อแท้จริงของคุณหน่อยได้หรือเปล่าครับ ฉันน่ะ ไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่านั่นเป็นคำถามที่ดีนะคะ ต้องขอโทษที่เทพไร้ชื่ออย่างฉันไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ค่ะ ขอโทษนะ แต่ว่าถ้ามีคนทำพันธสัญญากับเธอ คนคนนั้นก็จะสามารถตั้งชื่อให้กับเธอได้ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วอะค่ะ ถ้างั้นฉันจะทำพันธสัญญากับเธอเอง เอ๊ะ ค่ะ คุณจะทำพันธสัญญากับฉันจริงๆเหรอคะ เขาโกหก แล้วการทำพันธสัญญานี่มันต้องทำยังไงบ้างอะ หยุดนะมาโล อันดับแรกก็ต้องคุกเข่าลง จากนั้นก็จุมพิตที่หลังมือของฉันค่ะ คุกเข่าสินะ ได้เลย ว่าแต่คุณแน่ใจเหรอคะว่าอยากจะทำเรื่องนั้นน่ะ เพราะฉันเป็นเทพที่ไร้ชื่อ คุณจะแทบไม่ได้ประโยชน์จากการทำแบบนี้เลยนะคะ เธอก็มีอยู่ชื่อหนึ่งไม่ใช่หรือไง หยุดสักทีสิ เทพที่ไร้ความสามารถ นั่นเป็นชื่อของเธอไม่ใช่เหรอ เป็นชื่อที่เหมาะกับเธอดีนี่ ฉันไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อให้กับเธอเลยนะเนี่ย แต่ก็เป็นการฝึกฝนที่ดีนะ ต้องขอบคุณยายเทพที่ไร้ความสามารถนี่ ทีนี้ฉันก็พร้อมที่จะทำบัตรสัญญาจริงๆแล้วล่ะ ค่ะ ยินดีที่ได้ช่วยคุณนะคะ อย่ายอมเป็นตัวตลกแบบนี้สิ เฮ้ย พวกนายน่าจะไปลองบ้างนะ พวกมนุษย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกทวยเทพแบบนั้นนะนะ ยูโนะ เธอรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วสินะ อลิส เธอเป็นเทพไร้ชื่อที่รู้จักกันเยอะเลยนะ เพราะเธออยู่ที่นี่มานานถึง 12 ปี โดยที่ไม่สามารถทำพันธสัญญากับใครได้เลยนะ ยูโนะ อย่าทำอะไรบ้าๆนะ เธอเข้ามาเรียนที่นี่ได้แล้ว ที่เหลือก็แค่ทำพันธสัญญากับเทพสักองค์ให้ได้ เธอก็จะได้เป็นคนใหม่แล้วนะ แต่ว่านั่นยังไม่ใช่ตอนนี้ ขอบคุณนะ อลิส เธอรู้จักฉันดีจริงๆสินะเนี่ย มันแน่อยู่แล้ว ก็ฉันเป็นเพื่อนของเธอนี่นะ เพราะงั้นขอร้องล่ะ อย่าไปเลยนะ ไสหัวไปซะ ฮะ เฮ้ย ไม่จริงน่า จริงๆฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะใช้ชีวิตอยู่ในฐานะคนไร้ความสามารถแบบนี้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในตอนนั้น เทพองค์นั้นเรียกตัวเองว่าซุด เราเองก็ไม่รู้ว่าทำไมในตอนนั้นเขาถึงได้มอบพลังนี้ให้กับเรา และพลังที่มีนี้มันสามารถต่อกรกับหายนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ เราก็เคยลองปกปิดพลังของเราเอาไว้แล้ว ใช้ชีวิตในฐานะคนไร้ความสามารถ แต่ในวันนี้เท่านั้นที่เราอยากใช้พลังที่มีเพื่อช่วยเหลือคนอื่นจากใจจริง เอ๊ะ ท่านเทพ เพราะว่าอยากเห็นรอยยิ้มของเด็กสาวคนนี้ ช่วยทำพันธสัญญากับผมด้วยครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจทำแบบนี้ คุณพูดจริงเหรอคะ คุณไม่ได้หลอกฉันให้ฉันดีใจใช่ไหมคะ อยากจะลองดูไหมล่ะครับ ถ้าพลังของเทพขึ้นอยู่กับชื่อเสียงที่ตัวเองมี ด้วยพลังของเราก็อาจจะทำให้เทพไร้ชื่อองค์นี้มีชื่อเสียงขึ้นมาได้ เพราะเราไม่อยากเห็นเธอทำหน้าเศร้าแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ได้โปรด ตั้งชื่อให้ฉันด้วยนะคะ นี่แหละรอยยิ้มที่อยากเห็นล่ะ อาเทนา ต่อจากนี้นั่นคือชื่อของเธอ อาเทนา คือชื่อเทพของฉันสินะคะ น้ำตาน่ะ ไม่เหมาะกับเธอหรอก จากนี้ไปเราจะอยู่เคียงข้างเธอเอง ช่วยบอกชื่อของคุณให้รู้จักได้ไหมคะ และนั่นเป็นเหตุที่ผลที่ทำให้ยูโนะน่ะ คงต้องจริงจังกับการใช้ชีวิตให้มากขึ้นแล้วล่ะ ยูโนะ แอสทาริโอ ก่อนจากกันผมขอฝากเพจ GG มังงะเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อ YouTube หายหรือว่าคลิปบินผมจะประกาศไว้ในช่องนี้ ยังไงก็ฝากทุกคนไปกดติดตามเพจนี้ด้วยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป หรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ